ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับอยู่กับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวัน ประจำวันที่ 30 พฤษภาถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่จะขึ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง แถมยังมีในช่อง Facebook ด้วยนะครับไปสามารถติดตามกันได้สำหรับคนที่กดแล้วไปอัปเดตกันนิดนึงครับวันนี้ตลาดเซ็ตนะครับบวกไปถึง 14 จุดนะครับมีการดันขึ้นไปถึง 16-17 จุดนะแต่ก็ปิดลงมาที่ 14 จุดนั่นเองก็ปิดไปที่ 1,653 ครับมูลค่าการซื้อขายนะครับวันนี้อยู่ที่ 67,000 ล้าน สถาบันวันนี้บวกมาที่ 787 นะครับบลจ.ติดลบมา 50 นิดหน่อยนะครับต่างประเทศนะครับซื้อเข้ามาที่ 3,672 ส่วนในประเทศก็ยังขายออกนะครับตอนนี้ ตัวที่มูลค่าการซื้อขายเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นตัว AOT ปตท.นะครับ PTT EP ก็ยังติดมาอีกนะเนี่ยแล้วก็ KBank ตัวสุดท้ายก็ DBMS อันนี้5ตัวนะครับส่วนตัวที่ volume เยอะมากเลยวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว AQ นุสาธานิ ACE แล้วก็ตัว U โอ้โหจะเห็นว่าเป็นหุ้นเล็กทั้งนั้นเลยนะครับดัน volume กันนำเลยทีเดียว หลักๆนะครับม้ามองว่าที่ตลาดเซ็ตช่วงนี้นะครับมีการดันราคาขึ้นเพราะว่า1นะครับเขามองว่าไอ้ตัวโควิดเนี่ยมันน่าจะจบรอบแล้วแหละ นะครับแล้วก็การแพร่กระจายของไวรัสมันน่าจะคลี่คลายนะครับทำให้ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมีความน่าสนใจเนาะ ตัวเลขเศรษฐกิจถามว่าดีไหมตอนนี้ก็ตอบได้เลยว่ายังไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็ยัง มีโอกาสแล้วกันนะครับสามารถเก็งกำไรได้ในระยะสั้นนะมองว่า ระยะสั้นตอนนี้สามารถ take profit ออกไปได้ก็ take ไปก่อนนะถึงแม้เป้านะครับที่เขามองไว้ จะมีการปรับเพดานขึ้นเนี่ยอยู่ที่ 1,750 นะแต่มาร์กก็ยังมองว่าอาจจะยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับดังนั้นเพื่อนๆถ้าทำกำไรได้ตอนนี้ก็ take ไปก่อนเนาะจะเห็นว่าเนี่ย รายย่อย ในประเทศนะครับก็มีการขายออกกระหน่ำเลย เนาะดังนั้นเราก็ทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ขอไปอัปเดตนะครับในส่วนของเซตนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มาร์คมองไว้ว่ายังไงนะครับในกราฟแท่งนี้ตอนนี้เซตครับมาแตะแนวต้านนะครับที่มองไว้แล้วอยู่ที่ 1,655 นะครับแล้วก็มีการปรับตัวกลับลงมาก็เป็นสัญญาณที่ดีครับของการกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับดังนั้น แผนของเราในรอบนี้นะครับก็แนวรับเนี่ยจะมาเล่นกันในโซนนี้นะครับ 1,643 นะครับจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะแล้วก็ขออย่างเดียวคือกราฟอ่ะอย่าหลุดกรอบนี้ นะครับก็วิ่งขออยากให้เขาวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละเนาะแล้วก็สวิงตัวเองนะครับพยายามดันตัวเองขึ้นไปเนาะ เพราะว่าภาพอ่ะมันก็เริ่มออกมาดีแล้วนะครับดังนั้น ก็ขออย่าให้เสียทรงลงไปเลยนะครับไม่งั้นแนวต้านเนี่ยแนวรับเนี่ยจะมองไว้ที่ 1,600 ที่เราเคยวางไว้ตอนนี้ก็ เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่เราควรที่จะมีของนะ อ่ะพูดถึงการมีของเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับอันดับแรกขอไปอัปเดตนะครับในส่วนตัวก่อนหน้านี้ก่อนนะครับตัวแรกนะครับ GFPT นะแนวรับเนี่ยให้ไว้ที่ 16.6 นะครับโซนนี้แหละ เนาะ stop loss 15.7 ครับแนวต้าน 18 บาทตัวนี้ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไว้เนาะว่า RSI อ่ะพอเกิน 70 เท่านั้นแหละนะครับก็จะมีแรงกดออกมาเนี่ย ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะย่อลงมาแล้วก็เป็นแนวรับที่เราสนใจนะเพื่อนๆคนไหนสนใจหุ้นเกี่ยวกับไก่นะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะสำหรับตัวนี้ ยังถือว่าให้ไปต่อนะครับยังไม่เสียทรงอะไรนะถ้ายังไม่หลุด stop loss นะ ก็มองแนวรับเนี่ยในโซนนี้ได้นะครับก็ประมาณ 16.2 เป็นแนวรับถัดไปนะครับแต่ถ้าหลุด 15.7 ตรงนี้แนะนำให้คัดไปก่อนนะครับ ตัวต่อมาครับ JWD นะครับสำหรับตัว JWD เนี่ยแนวรับนะให้ไว้ที่ 15.7 ครับ stop loss อยู่ที่ 14 บาทนะส่วนแนวต้าน 18 บาท สำหรับตัว JWD เนี่ยมามองว่าแนวรับโซนนี้แหละเป็นโซนที่แบบดึงดูดแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่มีของก็เป็นโอกาสนะที่เราจะลุยกันสำหรับตัว JWD ก็บอกไว้อย่างหนึ่งแล้วกันตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาในหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ที่จะทำการบ้านให้ ซึ่งจะอัปเดตให้วันที่1นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะแต่ตัวนี้ถือว่าทรงสวยครับ ไปต่อครับ MAKRO โอ้ MAKRO ไม่น่าย่อแล้วนะครับถ้าแบบนี้อ่ะ MAKRO แนวรับ 36.5 ครับ stop loss เนี่ย ก็ให้ไว้ที่เดิมนะ 33.5 แนวต้าน 40 บาทสำหรับตัว MAKRO นะสยาม MAKRO ก็มีโอกาสที่จะดันตัวเองกลับขึ้นไปเนาะช่วงนี้ธุรกิจ retail ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับยิ่งเปิดประเทศเนี่ย เขาก็มองว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นมาในคืนนี้ RSI ตอนนี้ยังอยู่ในกลางๆนะครับมีสิทธิ์ ที่เพื่อนๆจะสามารถวางแผนการลงทุนได้ในกรอบแท่งนี้นั่นเอง ไปต่อครับ FPI นะครับตัว FPI เนี่ย แนวรับให้ไว้ที่ 3.08 ครับ Stop Loss 2.7 แนวต้าน 4.02 ในโซนนี้กรอบนี้ถือว่าเป็นกรอบที่น่าสนใจถ้าเราเทียบกับกรอบที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับมีโอกาส ที่จะดันตัวเองกลับขึ้นไปแต่ นะครับถามว่าถึง 4.02 ในเร็ววันนี้หรือเปล่าก็มองว่ายังไม่ใช่นะครับเพราะว่า volume trade ช่วงนี้ค่อนข้างหายไปนะครับสำหรับตัวนี้ ดังนั้นรอแนวรับในโซนนี้น่าจะน่าสนใจกว่าเนาะตอนนี้ RSI ก็เริ่มดันขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้อง ลองดูความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้เนาะถ้ารับได้ก็ลุยกันต่อได้เลยครับตัวนี้ยังให้ไปต่อนะตัวต่อมาครับ MTC นะครับ MTC เนี่ยมาร์กยกนะแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะไม่กลับมาแล้วอ่ะ MTC แนวรับนะครับ 47.5 ครับ Stop Loss 44.5 แนวต้านมองไว้ที่ 52.5 ตัวนี้ใกล้ถึงแนวต้านแล้วเพื่อนๆก็ต้องลองระมัดระวังกันนิดนึงนะเพราะว่า MTC เนี่ย จะให้ดูภาพก่อนหน้านี้นะครับ มีสัญญาณย่อนะ พักย่อ พักย่อ และทรงนี้นะครับ เป็นทรงการพร้อมที่จะกลับตัว ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าพร้อมที่จะกลับตัว ดังนั้น ถ้าคนที่ยังไม่มีของตรงนี้แหละนะครับ ถือว่าเป็นโอกาส ยิ่ง RSI ตัดขึ้นแบบนี้นะครับ โอกาสของเรามาถึงแล้ว ดังนั้นเอาไปวางแผนกันดูเนาะสำหรับเมืองไทยแคปิตอลนะครับ ตัวต่อมา NCAP นะครับ NCAP เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ 7.10 ครับ Stop Loss 6.10 แนวต้าน 8.7 ยังมองว่าตัว NCAP เนี่ยยังอยู่ในทรงไม่ได้เสียอะไรนะครับ จากภาพรวมเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าทรงมันคล้ายๆกับการย่อเด้งย่อเด้งเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ย ฐานยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ดังนั้น เราให้เฝ้าๆไปก่อนเนาะสำหรับตัว NCAP ต่อให้ NCAP นะครับจะมีจุดที่น่าสนใจในกรอบแท่งนี้นะครับ แต่แท่งนี้มันก็ยังไม่ค่อยชัดอะสำหรับมาร์กนะ มันยังไม่ค่อยชัด นะครับ ดังนั้น ตัว NCAP เนี่ยมาร์กลองเฝ้าไว้ก่อนเนาะลองดูว่าทรงมันจะ ถ้ามันเบรกขึ้นไปเหนือ 7.10 แบบนี้น่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้ต้องมีของแล้วนะ สำหรับตัว NCAP นะครับ RSI ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในจุดแนวรับตรงนี้เนาะราคาอาจจะไม่แพงมากนักนะ ก็ลองดูนะครับ ตัวต่อมา NER โอ้ NER กลับมาถือว่าค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่าแนวรับเนี่ยให้ไว้ที่ 6.65 ครับ Stop Loss 6.35 แนวต้าน 7.25 ตรงนี้ถ้าถึง 7.25 หรือในโซน 7 บาทเนี่ยก็แนะนำให้ Take Profit ไปก่อนนะครับสำหรับตัว NER เพราะว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะกว่าจะดันตัวเองกลับขึ้นไปได้ ตอนนี้เพื่อนๆก็ลองวางแผนกันดูเนาะสำหรับตัว NER นะครับ แต่ถ้าให้ดูจากภาพนี้นะมามองว่า ถ้าไม่ย่อมาถึง 6.65 ไม่ใช่จังหวะที่ดีในการรับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ให้ไปต่อครับ ตัวต่อมา SAK นะครับ หรือว่าตัวสักเนาะแนวรับ 8.25 ครับ Stop Loss 7.65 แนวต้านมองไว้ที่ 9.40 ตัวนี้ติดดาวไปเลยนะครับ เพราะว่าน่าสนใจแล้วนะครับ กรอบแท่งนี้ ยิ่งเห็น RSI ย่อลงมาแบบนี้นะครับ มายิ่งให้ความน่าสนใจนะสำหรับตัวสักสยามเลสซิ่งตัวนี้นั่นเอง ราคาถือว่าไม่แรงนะ ก็สามารถเทคเหมือนกับ ลุ้นได้อะเรียกว่าลุ้นได้เนาะเพราะว่าแนวรับ ในโซนเนี้ยถือว่าน่าสนใจ Stop Loss ก็ไม่ไกลด้วย ดังนั้นลองดูนะครับ ตัวต่อมาตัว STEC นะครับ หรือว่าชิโนไทยของเรานะชิโนไทยเนี่ยแนวรับ 13.1 ตรงนี้นะครับ แนวรับเลย Stop Loss 12.3 ครับ แล้วก็แนวต้าน 14 บาท สำหรับตัวนี้ถึงโอกาสหรือยังก็มองว่า ช่วงนี้นะครับในกลุ่มอสังหาเนี่ยยังไม่ใช่กลุ่ม ที่คนสนใจแล้วกัน เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าการเปิดประเทศครับ คนไปมองที่ธุรกิจ retail กับธุรกิจส่งออกเป็นหลัก นะครับ ดังนั้นช่วงนี้จะเห็นว่ากลุ่ม 2 กลุ่มนี้จะค่อนข้างหวือหวานะครับ มีvolume trade ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ กลุ่มพวก จะอสังหากลุ่มก่อสร้างนะครับอาจจะยังไม่มานะ แต่หลังจากนี้ต้องพูดเลยว่าหลังจากนี้กลุ่มนี้จะน่าสนใจนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ลองวางแผนไปดูแล้วกันสำหรับตัวนี้เนาะ RSI ตอนนี้อยู่กลางๆนะครับไม่ได้ ถูกหรือแพงมากแต่กราฟยังเป็น sideway นะยังเป็น sideway แต่ตอนนี้กรอบเริ่มแคบลง ก็ดึงดูดแหละครับแบบนี้นะครับ ตัวต่อมา TNITY TNITY เนี่ยใครได้แนวรับไปก็ ลองดูนะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 8.85 ครับ Stop Loss 7.65 แนวต้านไว้ที่ 11 บาท ตอนนี้ TNITY มีสิทธิ์ที่จะกลับตัวแล้วนะมาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับตัว ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองวางแผนกันดูสำหรับตัว TNITY นะ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่PE ต่ำ PBV ต่ำนะ แต่ ถ้าไม่มีข่าวก็จะเงียบเหงาเหมือนกันปล่อยซึมอ่ะ ค่าปล่อยซึมแต่ตอนนี้ ลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นให้มันไปยืน เนี่ยยืนเหนือตรงนี้แหละ นะครับ เพราะว่า RSI ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วนะดังนั้นเพื่อนๆก็ ถามว่าตัวไหนที่น่าสนใจในกรอบนี้นะครับก็มี JWD ครับMAKRO นะที่น่าสนใจนะ PFI ตอนนี้ก็ เดี๋ยวถ้าดูจากตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็ดีนะครับ NCAP เอาไว้ก่อน NER เอาไว้ก่อน SAK TNITY อ่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่สนใจ ทีนี้มาดูหุ้นวันนี้ตัวไหนกันบ้าง ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว AIT AIT เนี่ยแนวรับอยู่ที่ 6.65 ครับ Stop Loss 6.3 แนวต้านมันไกลเกินนะครับตรงนี้ขอขยับลงมาหน่อยนะ อยู่ในโซน 8.15 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปแล้วครับ แนวรับตรงนี้เป็นจุด Play Safe นะ แต่แนวรับที่ตอนนี้ควรให้ไว้คือโซน 6.9 โซน 7 บาทตรงนี้นะครับสำหรับตัว AIT นะ ก็ลองเอาไปวางแผนกันดูนะครับ แต่มาร์กมองว่าตัวนี้น่าสนใจ ที่จะเทรดกันในวันพรุ่งนี้ ไปต่อครับตัว BGRIM BGRIM แนวรับ 33.75 ครับ Stop Loss 32.25 แนวต้าน 36.5 แต่คิดว่าน่าจะผ่านนะ น่าจะไปชนที่โซน 42.5 ข้างบนเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เพื่อนๆลองดูนะ มาร์กก็อาจจะไปเฝ้าแล้วนะสำหรับตัว BGRIM เพราะว่าช่วงนี้กลุ่มโรงไฟฟ้า ก็มีหลายตัวที่ outperform นะครับ ตัว BGRIM ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจนะ RSI ตอนนี้เชิดโอ้ย ก็ไปลุ้นแหละว่าถ้าเกิน 70 แบบนี้อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีนะครับในการเข้าเนาะ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว THANI นะครับตัว THANI เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ 4.48 นะครับ Stop Loss 4.34 ส่วนแนวต้านไว้ที่ 5 บาท สำหรับตัว THANI นะครับหรือว่าราชธานีเลสซิ่งเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ วิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับและตอนนี้มันพยายาม test แนวต้าน ซึ่งเขาไม่ผ่านมาหลายรอบแล้วนะ 1 2 3 3 รอบยังไม่ผ่านเลยนะครับรอบนี้เป็นรอบที่4นะ ก็หวังว่าจะผ่านนะครับถ้าเป็นรอบที่4แบบนี้เนาะ volume เทรดกลับมาแล้วดังนั้นมีสิทธิ์ที่จะกลับตัวพรุ่งนี้เทรดได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ มีอย่างเดียวที่น่าสนใจคือ RSI นะครับ ถ้าเกิน 70 แบบนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีเนาะก็ลองลุ้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้าผ่าน RSI 70 ขึ้นไปมันอาจจะพุ่งขึ้นไปนะ ดังนั้นตอนนั้นก็ take profit ไปก่อน นะครับ ตัวต่อมา AMATA AMATA แนวรับให้ไว้ที่ 19 บาทครับ Stop loss เนี่ยอยู่ที่ 18 บาท แนวต้าน 21 ตอนนี้ก็ ถือไปก่อนนะครับสำหรับตัว AMATA เพราะว่า ตัว AMATA เนี่ยก็ ตอนที่เราวางแผนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ถูกไหมเราก็ซื้อกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ AMATA ก็บวกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปโซน 21 บาทตรงนี้ take profit พร้อมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอมาวางแผนในแกนแนวรับอีกรอบหนึ่งเนาะ ดังนั้นแต่คนที่ยังไม่มีของนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่ดีเนาะแนว โซน 19 บาท ต่ำกว่า 20 บาทตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะลุ้นกับสำหรับตัว AMATA นะ RSI ตอนนี้นะครับก็เพิ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวแบบเบาๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำการบ้านกันดูครับ ตัวต่อมา HTC ตัวนี้เนี่ย โอ้โห เรียกว่าย่อลงมาแบบสุดจริง สุดจัดประหลัดบอกนะครับ แต่ตอนนี้ ขึ้นเด้ง bullish มาแบบนี้นะครับ หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะมีการลุยกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะสำหรับตัวนี้ อ่ะถึงแม้นะครับตัวเนี้ย ต้องบอกว่า volume trade ไม่เยอะนะครับในทุกๆวันนะ ต้องบอกว่า volume trade ในทุกวันไม่เยอะ แต่ว่าวันไหนแบบมี volume เข้ามาเนี่ยถือว่าค่อนข้าง peak แนวรับ 33 30 บาทครับ stop loss ใช้ mark ใช้ปิด gap แท่งนี้เลยนะ 29.5 ครับ แล้วก็แนวต้าน 33.25 สำหรับตัวนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปแบบใครที่สนใจ day trade นะ ต้องบอกว่าสนใจ day trade นะ แต่ถ้าเป็นแบบคนที่จะ run trend หรืออะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่แนะนำเลย ถือว่าทรงไม่สวยนะครับ ถ้าดูจากขึ้นนี่นะ ทรงไม่ค่อยดี นะครับ แต่ถ้าเป็น day trade แบบนี้น่าสนใจครับ ลองเอาไปทำการบ้านกันครับ ตัวต่อมา ICHI นะครับ โอ้โห หลังจากปันผลนี่ก็เรียกว่ายวบนะ <laughs> เรียกว่ายวบเลยนะ ICHI <laughs> หลายคนอาจจะแบบเอียนหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ แต่ว่า ถ้ามองจากกรอบแท่งนี้นะครับ มันก็เป็นโอกาสนะ ที่จะขึ้นไป test ได้นะ ICHI นะ แนวรับมาให้ไว้ตรงนี้เลย 9.6 ครับ Stop Loss 8.7 แนวต้าน 10.8 นะสำหรับตัว ICHI ตัวนี้ก็ให้ติดดาวไว้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่าตัว ICHI นะช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มไปเป็น co-partner ให้กับหลาย ๆ บริษัทนะครับในการผลิตพวกน้ำดื่มผลิตพวกวิตามินนะครับ ดังนั้นเทรนสุขภาพช่วงนี้ก็กำลังมานะครับ ดังนั้นหมายความว่า ตัวถ้าเขาเหมือนกับ boost นะครับในส่วนของ product ตัวนี้ให้มันเกิดได้นะ ผลประกอบการก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว ICHI RSI ตอนนี้นะครับถือว่าต่ำนะ ดังนั้นลองเอาไปทำการบ้านกันดูครับ ตัวต่อมาครับ AH อ่ะ มองในกรอบแท่งนี้เลยครับแนวรับนะครับอยู่ที่ 23.1 นะ ก็คือขอเอากรอบนี้แหละ ส่วน stop loss ก็ใช้กรอบแท่งนี้เหมือนกันนะครับ 22.3 ครับส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 25.4 สำหรับตัวนี้โอ้โหถ้าดูจากคลื่นนะ sideway มาตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับจนมาชนเดือนพฤษภา1ปีเต็มนะครับยังไม่ราคาไปไหนเลย ก็ได้แต่หวังว่าให้ออกก่อนจากกรอบนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าตัวงบของเขาเนี่ยก็ถือว่าซบเซานะ ยังไม่ได้ ตัวที่เป็นรายได้จากประเทศจีนเนี่ยยังไม่ได้ add เข้ามานะครับในส่วนของตัวงบการเงินเนาะ ดังนั้นเลยมองว่ามีสิทธิ์นะครับที่จะกลับตัวขึ้นไปนะ ก็ลองวางแผนกันดูนะครับสำหรับตัว AH ครับ ตัวต่อมาตัว ASK นะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 41.5 ครับstop loss 40.5 แนวต้านไว้ที่ 48 ถามว่าทำไมถึงไม่เอา stop loss ลงไปที่ 38นะเหรอเพราะว่าม้ามองกรอบนี้ครับ ม้ามอง low นี้นะ เป็น low ที่น่าสนใจนะครับที่เขาเบรกกลับขึ้นไปเนาะแล้วก็ใช้แนวต้านเดิมนี่แหละเป็นตัว test นะครับดังนั้นก็ลองดูถ้าย่อมาโซนนี้ เราก็รับเล่นได้เลย นะครับสำหรับตัว ASK นะ โอ้ส่วน RSI ตอนนี้ถือว่าดีครับหลังจากเห็น RSI แล้วนะครับก็มาดูในส่วนของกราฟถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ลองไปวางแผนกันดูครับตัวต่อมาครับ ECL นะครับสำหรับตัว ECL เนี่ย แนวรับนะครับ ขอให้ไว้ที่ตรงนี้เลยนะ แนวรับ 2.58 ครับ Stop Loss 2.2 ส่วนแนวต้าน 3.4 นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ECL นะครับ ECL เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ตรงนี้ครับ 2.58 นะครับ Stop Loss 2.20 ส่วนแนวต้าน 3.34 ก็ตอนนี้มาชนโลนี้นะครับกับโลนี้ นี่ กับโลนี้ ภาพมันจะคล้ายๆกันดังนั้นมาก็มองว่ามันมีสิทธิ์นะครับที่จะดันตัวเองกลับขึ้นไปเนาะแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักระยะหนึ่งนะ สำหรับตัว ECL ส่วนRSI ตอนนี้ก็ถือว่า ทรงๆนะครับยังไม่ได้แบบอะไรมากเนาะ แถมไม่ได้เกิดเป็น divergence ด้วยนะ <laughs> แบบนี้นะครับดังนั้นก็ลองวางแผนกันดูนะสำหรับตัว ECL นะถือว่าวันนี้มีแต่หุ้นที่แบบ ทรงแบบน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายมาสรุปให้อีกทีหนึ่ง นะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ ตัวต่อมา TAKUNI นะครับ TAKUNI เนี่ยแนวรับ โอ้กรอบนี้ไม่น่าได้แล้ว อ่ะเพื่อนๆเอากรอบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยก stop loss ด้วยนะTAKUNI นะครับแนวรับ 1.89 นะครับ stop loss 1.71 แนวต้าน 2.27 นะครับมีสิทธิ์ที่จะกลับตัวขึ้นไปในภายในเดือนนี้แหละนะเพราะว่าทรงเนี่ยสวยแล้ว นะครับทรงของ TAKUNI เนี่ยเรียกว่าถ้าเทียบจากตัวที่ดูก่อนหน้านี้ TAKUNI ถือว่าดีที่สุดแล้ว นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ลองวางแผนดู RSI ตอนนี้โอ้โหเป็นจังหวะที่โอกาสดีด้วย อ่ะลองวางแผนกันดูในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัว TAKUNI นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้หุ้นการบ้านไปทำการบ้านกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ หรือจะเข้าไปติดตามในFacebook ก็ได้นะครับก็มีเพจ Mark3 Channel แล้วฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ